มีเกลือแม่เสร็จแล้วเนี่ย
เจ้ารู้หรือไม่
ตำพริกผงเสร็จแล้วที่เราโขลกตะกี้นี้
ช่วยข้าไว้ คุณย่ากับพี่ใหญ่ของข้าอยู่ไหน
เราก็เหลือคาโคกไว้หน่อยนึง
หวังใจพวกท่านปลอดภัยดี
แล้วเราก็มาใส่กุ้ง
เช่นนี้ก็ดีแล้ว
แล้วเราก็ใส่ปลาย่าง วันนี้แม่แม่จะมาทำพริกเกลือไปกินในสวนนะ แม่จะเข้าสวน แล้วเราก็มาโขก โขกปลาย่างกุ้ง ให้มันละเอียดเลย เวลาจิ้มมันจะ ก้างมันจะไม่ค้างคอ เราก็ใช้ตะพีเขี่ยๆมันข้างล่างมันจะได้รู้ว่ามัน มัน ก้างปลามยังมีอยู่ไหม พริกปลาย่างกุ้งแหลกแล้วเราก็มาเทเกลือใส่กันนะ แม่ใช้เกลือเม็ด ตามโขกโขกโขกมัน แล้วใส่ใส่ผงปรุงรส อ๋อแล้วเราก็ใส่ผงผงนัวนะใส่มาสิ สูตรของแม่แอดก็เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่แอดจะชิมเพราะแม่แอดไม่ใส่น้ำตาล กินน้ำตาลหลายๆเบาหวานขึ้นอีก เสร็จแล้วแม่ก็มาตักใส่กระปุกถ้าใครชอบน้ำตาลก็ใส่ใส่น้ำตาลได้นะ กินอากาศร้อนๆตอนเข้าสวนก็มีแรง อ้าว มีเกลือแม่เสร็จแล้วเนี่ยแล้วเราก็มาชิม รสชาติก็เค็มๆมันๆ มันจะได้รสชาติทั้งปลาย่างแล้วก็กุ้ง กดไลค์กดแชร์ให้แม่แอดด้วยนะเป็นกำลังใจจ้า